สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เรื่องโอวาทสามนะคะ โอวาทสามเป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ทำให้ผู้ที่ปฏิบัติตามสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข
โอวาทข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว เบญจศีล หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ ทรมานสัตว์ และเบียดเบียนผู้อื่น สอง เว้นจากการลักทรัพย์ หรือขโมยสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม หมายถึง การไม่ล่วงละเมิดบุตร ภรรยา หรือสามีของผู้อื่น รวมถึงการไม่แย่งชิงของรักของผู้อื่น สี่ เว้นจากการพูดเท็จ หมายถึง การไม่พูดโกหกหลอกลวงผู้อื่น การไม่พูดให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย ห้า เว้นจากการดื่มสุราและสิ่งเสพติด โอวาทข้อที่สอง การทำความดี เบญจธรรม หนึ่ง มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น สอง ประกอบอาชีพสุจริต สาม พอใจในคู่ครองของตน และพอใจในสิ่งของของตน มิแย่งชิงสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตน สี่ พูดแต่ความจริง พูดถ้อยคำไพเราะ พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ห้า มีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ หิริโอตตัปปะ หิริ คือความละอายต่อบาป หมายถึง การไม่ทำความชั่วแม้ผู้อื่นจะไม่เห็น โอตตัปปะ คือ ความเกรงกลัวต่อบาป หมายถึง รู้ว่าบาปเป็นความชั่ว ให้ผลคือ ความทุกข์ความเดือดร้อน เราจึงควรกลัวต่อการทำบาป หรือการทำความชั่ว สังคหวัตถุสี่ หนึ่ง ทาน คือการให้ การรู้จักแบ่งปันสิ่งของของตนเองให้แก่ผู้อื่น สอง ปิยวาจา คือ การพูดจาสุภาพอ่อนโยน พูดด้วยถ้อยคำไพเราะต่อผู้อื่น สาม อัตถจริยา คือ การรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ เช่น ช่วยทำความสะอาดชุมชน รักษาสิ่งแวดล้อม สี่ สมานัตตตา คือ การรู้จักวางตัวให้เหมาะสม เช่น มีความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ มีความเป็นกันเองกับเพื่อนๆ ฆราวาสธรรมสี่ หนึ่ง สัจจะ คือความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น สอง ทมะ คือการข่มใจ การรู้จักยับยั้งชั่งใจในการไม่ทำความชั่วทั้งปวง สาม ขันติ คือความอดทน เช่น ความอดทนต่อความยากลำบาก ความอดทนต่อความเจ็บใจ ความอดทนต่อความเจ็บป่วย สี่ จาคะ คือความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจต่อผู้อื่น กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียน กตัญญูหมายถึง การรู้สำนึกในบุญคุณ หรือความดีของผู้อื่น กตเวทีหมายถึง การทำความดีตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา ครูอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณต่อศิษย์ เพราะได้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีและมีความรู้ ศิษย์จึงควรสำนึกในบุญคุณ และควรตอบแทนด้วยความเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอน โรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกฝนให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ นักเรียนจึงควรแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อโรงเรียน เช่น ช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียนให้สะอาด เรียบร้อย ไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียน มงคลสามสิบแปด หนึ่ง ความกตัญญู หมายถึง การรู้สำนึกในบุญคุณ หรือความดีของผู้อื่น เช่น รู้บุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา รู้บุญคุณของครูอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี มีความรู้ สอง สงเคราะห์ญาติพี่น้อง หมายถึง การช่วยเหลือญาติพี่น้องที่ประสบความเดือดร้อน เช่น ให้คำปรึกษาแก่น้อง ช่วยเหลือทำธุระให้แก่ญาติเมื่อญาติไม่สบาย โอวาทข้อที่สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์หมายถึง การทำจิตใจให้สะอาด ปราศจากกิเลส สิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองขุ่นมัว มีวิธีปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง การสวดมนต์ เป็นการทำให้จิตมีสมาธิ ดังนั้นพุทธศาสนิกชนจึงควรสวดมนต์ก่อนเข้านอน ก่อนและหลังทำสิ่งต่างๆ สอง การฝึกนั่งสมาธิ เป็นการฝึกทำให้จิตใจสงบ เช่น การนั่งสมาธิโดยกำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อให้จิตใจเป็นสมาธิและผ่องใสบริสุทธิ์จากเรื่องเศร้าหมองต่างๆ สาม การเจริญสติ เป็นการฝึกจิตให้มีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา เมื่อคิดหรือทำสิ่งใด ก็ควรมีสติกำหนดรู้ เท่าทัน ไม่หลงลืม ไม่พลั้งเผลอ ทำให้สามารถป้องกันความผิดพลาดในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ สรุป โอวาทสาม หัวใจของพระพุทธศาสนา โอวาทข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว ได้แก่ เบญจศีล โอวาทข้อที่สอง การทำความดี ได้แก่ เบญจธรรม หิริโอตตัปปะ สังคหวัตถุสี่ ฆราวาสธรรมสี่ กตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์ และโรงเรียน มงคลสามสิบแปดประการ โอวาทข้อที่สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ได้แก่ การสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย การฝึกสมาธิ และการเจริญสติค่ะ ดังนั้น ศาสนาทุกศาสนามีหลักคำสอนที่มุ่งสอนให้คนทำความดี การศึกษาหลักธรรมของศาสนาต่างๆ ทำให้เรามีแนวทางปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ